จักสิว่าจังไรล่ะเนาะอยู่น้ำอยู่ไสก็ต้องไปหาน้ำหนองเอากระติกเอาขุไปตักมาใช้ลำบากลำบากสุดๆล่ะเป็นกับบ่แล้งเฮาปีนี้เพราะว่ายังพอได้น้ำดูดนะน้ำเมืองน้ำหยังก็พอหลายอยู่ พอได้ดูดขึ้นมาแต่ปีนี้ ลงโกนเบิดแล้วลงโกนคือมันแห้งแห้งจน สิ เหลือแต่โคนดินแล้ว
ป้านินชาวบ้านในชุมชนหมู่บ้านโคกกลาง ตำบลจันเพน อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร กำลังเล่าปัญหาของน้ำในชุมชน และรู้สึกเป็นกังวลในหน้าแล้งที่กำลังจะมาถึง แม้ว่าตอนนี้จะยังพอมีน้ำใช้ แต่คิดว่าคงมีไม่พอสำหรับแล้งนี้ หากฝนยังทิ้งช่วงห่าง และฤดูแล้งที่มียาวนานขึ้น
น้ำเบิดก็จักสิว่าจังไรล่ะเนาะอยู่น้ำอยู่ไสก็ต้องไปหาน้ำหนองเอากระติกเอาขุไปตักมาใช้มันแล้งลำบากลำบากสุดๆล่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่ชาวบ้านชุมชนโคกกลางมีน้ำประปาที่นำน้ำจากแหล่งน้ำในหมู่บ้านมาใช้ เนื่องจากมีหน่วยงานท้องถิ่นของรัฐยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ โดยการสร้างหอพักเก็บน้ำให้ชาวบ้านได้ใช้กันอย่างทั่วถึง เพราะก่อนหน้านี้ชุมชนที่นี่จะพึ่งพาแหล่งน้ำธรรมชาติจากภูเขาเพียงเท่านั้นค่ะ ที่นี่คือบ่อน้ำที่ชาวบ้านนำไปใช้ทำเป็นน้ำประปา แล้วก็ใช้อาบกันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ แต่ถ้าน้ำในบ่อนี้หมดไปชาวบ้านที่นี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้น้ำจากที่ไหน นอกจากรอฝนที่จะตกลงมาเพียงเท่านั้นค่ะ
ก็คือปริมาณน้ำนี่จะลดลงทุกปีทุกปี จนเดี๋ยวนี้นะครับบางสายแห้งไปแล้วครับแห้งขอดไปแล้ว ซึ่งแห้งก็คือแห้งไปเลยไม่มีน้ำเลยแม้แต่หยดเดียว ครับก็จะทำให้ น้ำที่เหลืออยู่น้อยลงไปอีก ครับแล้วก็มีระบบท่อ ซึ่งเป็นระบบ PVC ก็บางครั้งก็ถูกไฟไหม้บ้างนะครับแต่ยังพอซ่อมแซมได้อยู่ทุกคนก็ต่างคิดว่าปัญหาเพราะว่าโลกร้อนขึ้นเพราะว่าระยะหลังนี้ 2-3 ปีนี้เราตระหนักว่าจากป่าไม้ที่ถูกทำลาย จากการแผ้วถางสวนป่าสวนหรือว่าป่า แต่ว่าบางที่ที่ไม่ได้ถูกแผ้วถางน้ำก็แห้งเหมือนกันเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่โลกร้อนส่วนการตัดไม้ทำลายป่าเดี๋ยวนี้ไม่มีอีกแล้วครับเราก็จะสร้างป่าเพิ่มขึ้นที่จะรักษาแหล่งต้นน้ำครับผม
การขยายตัวของชุมชนและการเพิ่มจำนวนของประชากรในพื้นที่ทำให้การจัดการน้ำที่มีต้นทุนอยู่อย่างจำกัดกลายเป็นปัญหาหนักของคนที่นี่แม้ล่าสุดจะมีหน่วยงานของรัฐเข้ามาช่วยเหลือโดยการขุดบ่อน้ำเพิ่มแต่ก็ยังขาดแคลนระบบท่อซึ่งต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูง
ตามปกติทุกปีอบต.จะนำน้ำขึ้นมาส่งนะครับตอนนี้นะครับมีงบประมาณของอำเภอนะครับได้มาทำขุดบ่อ ที่คำบักนัดนะครับ จำนวน4ไร่ ทำบ่อเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีหอกระจายน้ำซึ่งกรมทรัพยากร ได้มาทำไว้นะครับมีหมู่บ้านเดียวเท่านั้นที่ ประกาศว่าห้ามพ่อแม่พี่น้องปลูกผัก หรือว่า ปลูกดอกไม้อะไรหน้าบ้านไม่ให้ทำครับการรณรงค์ให้ประหยัดถึงที่สุดเพื่อว่าเราจะยืดระยะเวลาให้พ้นหน้าแล้งเพื่อว่าฝนจะตกมานะครับ
บ้านโคกกลางเป็นชุมชนที่อยู่กลางเทือกเขาภูพาน มีประชากรกว่า 500 ครัวเรือน และเป็นพื้นที่ที่มีความเปราะบางของสภาพอากาศ โดยมีรายงานการศึกษาจากโครงการ USAID แม่โขง คาดการณ์ว่าชุมชนนี้จะเผชิญกับสภาพอากาศที่รุนแรง มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นตลอดปี มีฤดูแล้งที่แล้งจัด ในฤดูฝนจะมีฝนตกหนักรุนแรง และมีความเสี่ยงต่อภาวะน้ำท่วมฉับพลันในอนาคตอีกด้วยค่ะ